Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีชาวลองรถคนครับ วันนี้เรามากับคันนี้เลย bmw ix3 Inspiring นะ หรือจะพูดว่ามันคือ เอ็กซ์ สาม แบบ ev ไฟฟ้าล้วนๆก็ได้ครับ คันนี้ Inspiring ราคาค่าตัวน่ารักน่าคบมาก เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรและไม่มีอะไรมั่ง เริ่มจากกระจังหน้าครับ กระจังหน้าทรงนี้เป็นไตใหญ่ๆ แล้วก็พอเป็นรถ ev ใช่ไหม เขาปิดครับ มันจะปิดแล้วไม่ต้องเป็นซี่ๆที่มีอากาศเข้าไปแล้ว ก็สวยนะ ตัวบั้งเล็กๆเล็กๆที่เขาบากมาตรงนี้มันเป็นพื้นดำเงาครับ ตรงนี้เป็นสีเงินแบบด้านๆ สิ่งที่ไม่มีคือกล้องหน้า น่าเสียดาย น่าจะมีกล้องหน้ามาให้ แล้วก็พอเป็นรถ ev ครับ ข้างหน้าจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ตัว i ปากครับ ชิ้นล่างทำมาสวยดี ก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะ ไม่ได้มีตัวของไฟตัดหมอกมาให้ครับ เพราะว่าไฟของเขาค่อนข้างสว่างแล้ว ช่องระบายอากาศตามสไตล์ บี เอ็ม เป็นช่องระบายจริงๆ ไฟครับ จะเป็น bmw แอล อี ดี มีบ้างที่เป็น daytime running ตรงนี้มา สวยดีครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในตัวด้านข้างครับ ซุ้มล้อทำมาใหญ่ดี คันนี้ให้ล้อ สิบเก้า มาครับ เป็นสีดำเงานะ ยางจะเป็น สอง สี่ ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเก้า ครับ ลายสวยอะ คันนี้ลายสวยดีจริงๆ แล้วก็ตรงนี้ครับ ยังมีโลโก้ของ M Sport แล้วก็ครีบด้านข้าง อันนี้เป็นครีบตกแต่งนะ ไม่ได้เป็นรูระบายจริงๆ แต่ว่าสวยอะ บ้างที่ทำมาอย่างเงี้ย มันดูสปอร์ตมากครับ ตัวของกระจกมองข้าง อ่ะ จับเขาก่อน ให้เขาเปิดออกมา ไม่มีกล้อง สามหกศูนย์ แต่ว่ามีไฟเลี้ยวตรงนี้มาให้ ด้านบนครับ หลังคา หลังคาจะมีหลักหลังคาตรงนี้มาให้ แล้วก็จะเป็น panoramic sunroof นะ หลังคาทั้งบานเลย เป็นกระจกตรงนี้ เสาบีจะเป็นแบบดำเงาครับ มือจับประตูยังคงเป็นแบบเดิม ไม่ใช่เป็นแบบแบนราบนะ เป็นแบบล้วงครับ คันนี้ที่ชอบก็คือตัวของเปิดประตูเนี่ย เปิดปิดอ่ะ เขาไม่ได้กัก เขาให้หมดเลยสี่บาน แล้วก็ตัวกุญแจครับ กุญแจของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่มันจะมีอยู่ปุ่มนึง อ่ะ อันนี้เป็นปุ่มล็อกนะ โลโก้เขาเป็นปุ่มล็อก ปลดล็อก เปิดฝาท้าย ข้างล่างครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด อันนี้ถ้าเราตั้งค่าที่จอในรถเนี่ย ตรงนี้เราสามารถจะกดค้างเอาไว้ประมาณสักแบบห้าวิอย่างเงี้ย เพื่อให้เขาเปิดแอร์ก่อนเรามาขึ้นรถครับ คันนี้ครับ เป็นรถ suv อย่างที่เคยบอกใน อี พี ก่อนๆเนาะ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เจ็ด ถ้าเป็นเลขคี่จะเป็น suv ตูดตัดครับ จะไม่ใช่ตูดแบบคูเป้นะ ตรงนี้กระจกที่เขาให้มาบานมันใหญ่ดี ฉะนั้นคนที่นั่งตอนหลังเนี่ย เวลานั่งมันจะรู้สึกว่าแบบเออ มันจะโปร่งดีครับฝาถังครับ จริงๆ คันนี้ใช้ตัวถังเดิมของตัว เอ็กซ์ สาม ที่เป็นรถน้ำมันนะ ฝาถังก็จะเป็นเหมือนกับตัวของถังน้ำมันครับ แต่ว่าเปิดออกมาครั้งนี้ ข้างในจะเป็นช่องชาร์จ ก็จะเป็น เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะ มาคู่เลยอย่างนี้ ล้อหลังครับ ไซส์เดียวกับล้อหน้า ขนาดของเขาก็คือ สิบเก้า นิ้ว เป็นแบบดำเงาครับ ชอบความดำตรงนี้ที่มันเงาหรูหรา แล้วก็ตัดกับสีเงินตรงนี้ครับ ยางก็เป็นไซส์ สอง สี่ ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเก้า เหมือนกัน ดิสเบรกหมดเลยสี่ล้อครับด้านหลังครับ สิ่งที่ชอบเลยของเขาคือนี่ ตัวของไฟท้ายจะเหมือนกับตัว เอ็กซ์ สาม แหละ มันเป็นทรงค้อนอ่ะ มันสวยดี มันดูบึกบึนครับ แล้วก็มิติที่ออกมาเนี้ยมันสวยครับ ตรงนี้ที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ ไล่ฝ้า สปอยเลอร์หลัง ตัวของไฟเบรกตรงที่สาม แล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามครับ ฝาท้ายคันนี้ เปิดตรงนี้ก็ได้ อ่านี่มีกล้องตรงนี้มาให้ ก็คือคันนี้ไม่มีกล้องหน้า กล้องสามหกศูนย์ไม่มี แต่ว่ามีกล้องหลังครับ ตัวหนึ่ง อ่ะ เตะเปิดได้ไหม ต้องได้คันนี้ นี่ ไม่ค่อยงอแงครับ พอเขากระพริบส่งเสียงขึ้นมา เฮ้ย ข้างใน ลึกใหญ่อยู่นะ เออเบาะคันนี้เบาะตอนหลังอ่ะเขาปรับความชันได้อยู่ครับ ตรงนี้มีม่านบังสายตามาให้ ด้านข้างก็จะเป็นช่องจ่ายไฟครับกับตัวแขวนของ เปิดมาดูซิมีอะไรมาให้ สายชาร์จ คันนี้เป็นรถแบตเตอรี่ เป็นรถ ev ล้วนๆ ก็จะมีสายชาร์จตรงนี้มาให้ครับ เราก็จะเตะปิดก็ได้ หรือว่าจะกดปิดจากตรงนี้ก็ได้ครับ ชายล่าง ข้างล่างของเขาอ่ะก็คือยังคงออกแบบมาให้เป็นทรงเดียวกันกับตัวของ เอ็กซ์ สาม ที่เป็นรถน้ำมันนะ แต่สิ่งที่หายไปก็คือท่อครับ ไม่มีท่อไอเสียแล้ว เพราะว่าคันนี้วิ่งแบตล้วนๆ งานเก็บข้างใต้เนี้ยบดีครับ ตรงนี้มีโลโก้ ix3 ออกแบบมาเท่ดีอ่ะ เดี๋ยวไปดูฝากันว่าใต้ฝากระโปรงหน้ามีอะไรมั่ง คันนี้เป็นรถแบตเตอรี่ล้วนๆใช่ไหม แต่วิธีการเปิดฝาเหมือนเดิมครับ ดึงสองครั้ง บี เอ็ม เปิดฝามา คันนี้โช้คต้องมีอยู่แล้ว บี เอ็ม มีมาให้ทุกรุ่น นี่โอ้โหสวย ฝาปิดเขาทำมาสวยอ่ะ คือคันนี้ด้านหน้าไม่ได้เป็นตัวของช่องเก็บของนะ แต่ว่าข้างในนี้มีอะไร เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ นี่คันนี้ครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ไฟฟ้าของ bmw eDrive ครับ ความจุของเขาคือ แปดสิบ กิโลวัตต์อาวแบตเป็นลิเธียมไอออน รองรับการชาร์จแบบ ดี ซี สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ครับ คันนี้กำลังสูงสุดที่ได้มานะคือ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าครับ กับแรงบิดอีก สี่ร้อย นิวตันเมตร และทางที่ บี เอ็ม อ้างเอาไว้ก็คือขับได้ สี่ร้อยหกสิบ กิโล แต่ว่าขับจริงได้ประมาณสักแบบ สามร้อย สามร้อย กว่าโล อัตราเร่งครับ ศูนย์ถึงร้อย บี เอ็ม เคลมเอาไว้ หกจุดแปด วินะ แต่วิ่งจริงๆก็ประมาณ เจ็ด วิ เจ็ด วิกว่าๆ top speed เขาล็อกเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เป็นเรื่องความปลอดภัยนะ เดี๋ยวดูข้างในกันว่ามีอะไรมั่ง มิติตัวถังกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ยาว สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร และมีน้ำหนักตัวรถ สองพันสองร้อยหกสิบ กิโลกรัม มาดูภายในเจ้า bmw ix3 Inspiring ครับ มันเหมือนเป็นลูกครึ่งเนาะ คือมันได้ทุกๆอย่างเนี่ย มันจะสุดเลยทันสมัยเลยเหมือนตัวโมเดลใหม่ๆ พวก ix อะไรอย่างงี้ไหมก็ไม่ แต่มันจะแบบหลุดโฉมไหมก็ไม่ คือจอเนี่ยมันจะไม่ได้สั้นกุดเหมือนตัวก่อน แต่มันก็จะไม่ได้จอที่เป็นจอยาวเหมือนตัวแบบตัวที่มันออกในปี สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบันอันเนี้ย ฉะนั้นจอเนี่ยมันอยู่กลางๆครับ มันจะเป็นก้อนตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจอดิจิตอลเหมือนกัน บอกข้อมูลครบๆครับ แต่ว่าสัมผัสไม่ได้นะ ช่องแอร์ครับจะเป็นทรงเดิม การปรับการอะไรอย่างเงี้ยคือ อันนี้ผมชอบ คือมันไม่ต้องไปพึ่งพาที่หน้าจอเนี้ยเป็นอย่างเดียว อันนี้กดเข้าหน้า home ก็ดูหลักๆได้ ตัวของปุ่มต่างๆเนี่ยในการควบคุมคือเข้าใจง่ายมากครับ แอร์คันนี้มันแอร์สามโซนนะ ก็คือซ้ายขวาแล้วก็หลังอีกก้อนหนึ่งครับ ที่ชอบก็คือนี่เขามีปุ่มนี้ ตัวซ้ายกับขวาสุดเนี่ยจะเป็นตัวเบาะอุ่นครับ ถามว่าเบาะอุ่นเอาไปทำอะไร เมืองไทยร้อนจะตาย ก็เผื่อเวลาคุณไปขึ้นดอยไปเที่ยวแบบที่หนาวๆอ่ะเบาะอุ่นจำเป็นต้องใช้ครับ เพราะ แอร์ บี เอ็ม ถือว่าเย็นนะ แอร์ บี เอ็ม คือเย็นเลย ตัวควบคุมเครื่องเสียงครับ จะเป็นกึ่งๆเลยเนี่ยไอตัว memory ต่างๆเนี้ยมา แต่มันจะไม่ได้เหมือนกับเป็นตัวยุคใหม่ ถ้าใครชอบแบบความเป็นอนาล็อกเนี้ยมีมาให้ครับ เหมือนตรงนี้เลย แผงมีคำว่า ix3 มาให้ ตัวแผงปิดตรงนี้ทำมาสวย เปิดออกมาที่ผมชอบนะ ของ บี เอ็ม ก็คือนี่ ความทันสมัยคือมีตัวของ Wireless Charge มาให้ครับ แต่ก็จะไม่ลืมที่จะใส่ตัว ยู เอส บี Type A มาให้ อันเนี้ยใครที่ยังฟังเพลงจาก thumb drive ยังคงใช้งานได้อยู่ ช่องเก็บน้ำสองช่องมีมาให้ครับ จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์มี เกียร์ครับ เกียร์เปลี่ยนไปแล้ว ตัวของ ix3 ที่รีวิวเมื่อปีที่แล้วอาจจะเป็นตัวจอยสติ๊กใช่ไหม ครั้งนี้จะเป็นเกียร์แบบกุดๆครับ ใช้ง่ายดี เป็นเกียร์ไฟฟ้านะ ปุ่ม park อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ การควบคุมหน้าจอถ้าไม่อยากจะ touch สัมผัสก็มากดควบคุมตรงนี้ได้ ปุ่ม Start Stop อยู่ที่เดิมครับ จริงๆ ทรงทุกอย่างเหมือนเดิมเลย แต่พอเป็นไฟฟ้าเขาเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามาให้ โหมดการขับขี่ครับ สาม โหมด Sport Comfort Eco Pro ครับ แล้วก็ Auto Hold มีมาให้ ในเรื่องของที่เท้าแขน ความสูงความชัน อาจจะเตี้ยไปหน่อยนึง แต่ไม่ถึงขนาดเมื่อย วัสดุครับ ออกแนวแข็งๆมากกว่านะ แต่ว่าได้ตะเข็บตรงนี้ก็ไม่ถึงขนาดคมบาดมือ เปิดมาดูซิเป็นยังไงบ้าง เปิดขึ้นมา เออ ก็ลึกอยู่ครับ ใส่ของได้หลากหลาย แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้ พวงมาลัยครับ ทรงเดิมอย่างที่ชอบของ บี เอ็ม ก็คือตุ้มตรงนี้หนาๆ มันควบคุมง่ายดีครับ แล้วก็พวงมาลัยของ บี เอ็ม firm เสมอ ควบคุมได้ง่ายเสมอ การฝั่งซ้ายครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะ แล้วก็จะมีปุ่มในการเปลี่ยนข้อมูลที่อยู่โชว์หน้าจอ ฝั่งขวาก็เป็นที่ปัดน้ำฝนครับ คันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝน auto ด้วย เครื่องเสียง เครื่องเสียงคันนี้ให้ Harman Kardon มา อย่างเดิมที่บอกก็คือมันค่อนข้างจะเบาบางครับ แล้วก็แผงประตูด้านข้าง เขาจะมีปุ่มล็อกกับปลดล็อกเนี่ยมาให้เฉพาะฝั่งคนขับ ฝั่งคนนั่งไม่มี เออ อันนี้อยากจะให้ใส่มาทั้งสองข้างนะ Ambient Light ก็คือมีมาให้ครับ การตกแต่งก็จะเป็นสีดำเงา แล้วก็ปุ่มควบคุมกระจกไฟฟ้า ขึ้นสุดลงสุดหมดเลยทั้งสี่บาน มาดูเรื่องเบาะครับ เบาะคันนี้ออกจะเป็นโทนน้ำตาลออกเข้มๆนะ งานตัดเย็บค่อนข้างสวยครับ เบาะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งคนขับแล้วก็คนนั่ง แต่การปรับเบาะของคันนี้ได้แค่ตัวของแผงแผ่นหลังครับ แล้วก็ตัวของรองก้นกับตัวหนีบตรงนี้สำหรับคนที่อ้วนหรือว่าผอมก็จะกระชับดี แต่ไม่มีตัวดันหลังครับ ถามว่านั่งแล้วรู้สึกยังไง คือคุณภาพของหนังอ่ะดี แต่ว่าค่อนข้างปวดหลังครับ อันนี้แบบว่าขับมาสักพักใหญ่ๆก็เริ่มต้องใช้กอเอียละ กอเอียก็เข้าสปอนเซอร์ได้นะครับ มาดูด้านบน ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นตามสไตล์ของ บี เอ็ม เลยก็คือเป็นปุ่มเปิดไฟสว่างมาก ตรงกลางครับก็จะเป็น panoramic sunroof เนี่ยเราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ เต็มบานเลยอ่ะ สวยดี ที่ผมชอบของ บี เอ็ม นะ คือไฟอันเนี้ยเขามีลวดลายเป็นเฉพาะของแบบเป็นความเป็น บี เอ็ม มากๆเลยเนี่ย คือแถบนี้ มันจะไปลิงก์กับตัวของแผงไฟข้างประตูครับ ตอนกลางคืนเวลากดปลดล็อกใช่ไหม ไฟฉายลงพื้นจะเป็นลายเดียวกันครับ แล้วก็กระจกมองหลังทรงเฟี้ยวตามสไตล์ บี เอ็ม เลย เดี๋ยวดูข้างหลังกันว่ามีอะไรบ้าง ข้างหลังครับ เปิดมาดูซิเป็นไงมั่งปึ๊บ ให้แผงประตูออกแบบมาสวยดี มีโลโก้ X ตรงนี้ครับ มีลำโพงมาให้ ลองดูกระจกก่อน ชอบดูว่ากระจกมันขึ้นสุดลงสุดไหม เฮ้ยสุด อันนี้คือแบบดีเลย เกลี้ยงเลย แล้ววิสัยทัศน์ในการมองครับ ตรงนี้คือดีดีมาก เพราะว่ากระจกบานนี้มันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ยังมีข้างหลังตรงนี้อีก ไฟส่องสว่างมีมาให้ มือจับมีมาให้ครับ มาดูว่า legroom กับ headroom เป็นยังไง legroom อันนี้คือที่นั่งที่ยังตั้งไว้เหมือนเดิมเลยนะ ไม่ได้ไปปรับอะไรทั้งนั้น เหลือครับ เหลือเยอะมาก นั่งเหยียดสบายๆเลย ส่วน headroom ผมสูงร้อยสิบแปดนี่ฝ่ามือแนวตั้ง อันนี้นับแค่ตรงของตรงโค้งนี่นะ ไม่นับบนกระจกนะ พอเปิดเนี้ยมันจะดูแบบโปร่งตาสว่างมากครับ แล้วก็ข้างหลังจะมีที่ใส่ของเป็นตะข่ายตรงนี้มาให้ ตรงกลางจะมีแอร์มาครับ อย่างที่บอกคันนี้เป็นแอร์สามโซน ข้างหลังก็คือสามารถปรับอุณหภูมิของตัวเองได้ ข้างล่างจะมีช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี Type C มาให้อีกสองช่องครับ อุโมงค์ตรงนี้ค่อนข้างตื้น ฉะนั้นถ้าต้องนั่งข้างหลัง นั่งตรงกลางถือว่านั่งแล้วแบบไม่ได้อึดอัดอะไรมากครับ นั่งสบายอยู่ เข็มขัดนิรภัยครบๆครับ แล้วก็ ISOFIX มีมาให้ คันนี้ตัวของเบาะเนี่ยเขาสามารถปรับเอนองศาได้ ก็คือปรับอยู่ตรงนี้ครับ ตรงข้างๆมือทางขวาเนี่ย เนี่ยเราปรับขึ้นมาได้ ชอบนั่งชันๆใช่ไหม ชอบนั่งเอนๆ กดลงมาเลยครับ เออ อันนี้ดี ที่เท้าแขนครับ ตรงกลางดึงออกมา เออ ดึงไม่ยาก วัสดุดี เปิดขึ้นมาซิตรงนี้มีอะไรมั่ง อ่ะ ตามสไตล์ บี เอ็ม เฮ้ย อันนี้บุวัสดุแบบดีเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้คือดี อันนี้ชมเลยนะ ตื้นๆครับ วางมือถือได้ ปิดเก็บได้ แล้วก็ตรงนี้เปิดออกมาเป็นช่องเสียบน้ำครับ สองช่อง smooth ดีนะ โดยรวมครับ เจ้า bmw ix สาม คันนี้ Inspiring อ่ะ อย่างแรกนะที่ชอบนะ ราคาครับ ราคาคือน่ารักน่าคบมาก คือมันต่ำกว่า สาม ล้าน สอง ก็คือเรื่องของการใช้งานชีวิตประจำวัน คือมันใช้งานง่ายแล้วพอดีมาก คือไซส์อ่ะ ถ้าต้องนั่งกันไปเที่ยวต่างจังหวัด ห้า คน มีสัมภาระสบาย ทั้งคนทั้งของไปกันครบๆ เรื่องของการใช้งานในเมืองคล่องตัวครับ เป็นรถที่ใช้งานแบบง่ายมาก แล้วก็เรื่องของการกินน้ำมัน ใครที่กลัว เอ็กซ์ สาม กินน้ำมัน คันนี้ไม่กินน้ำมัน เพราะมันกินไฟฟ้าอย่างเดียว อัตราความสิ้นเปลืองก็คือไม่เยอะ ถือว่ารับได้ มันไม่ต้องต้องวางแผนการชาร์จจนแบบเราปวดหัวเราเครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เรื่องของช่วงล่างครับ ช่วงล่างคันนี้คือหนึบแน่นออกไปแนวกระแทกกระทันมากกว่านะ แต่ว่าถามว่ามัน firm ไหมมันมั่นใจไหม มั่นใจมาก แต่ว่าคนที่นั่งอาจจะรู้สึกถ้านั่งข้างหลังเนี้ยแล้วเราขึ้นลูกระนาดอะก็แบบอย่างเงี้ยมันจะลอยๆขึ้นไปหน่อย แต่ว่า firm ไหมดีเข้าโค้งดีไหมดีมาก เรื่องของพวงมาลัยครับ handling คือดีมากๆ ภาพรวมคันนี้ก็คือชอบ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คือราคาค่าตัวรวม บี เอส ไอ ของเจ้า bmw ix สาม Inspiring คันนี้ครับ ขอบคุณ bmw Thailand นะ ขอบคุณทุกคนด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range.